ถ้าชอบคลิปของเรากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปค่ะข้าวหน้าเรามาดูกันค่ะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน